โอเคครับ ส่งงานนะฮะ รีแมพ Isuzu d-max ปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะ เป็นตัวยูโรสอง เครื่อง สองพันห้าร้อย นะฮะ โอเค เป็นรถเดิมๆนะฮะลูกค้าบอกอืดมากนะครับ แถมกินน้ำมันฮะ จัดการจูนไฟล์ให้ใหม่ครับ โอเค เน้นประหยัดอัตราการเร่งดีขึ้นนะฮะ โอเค ท่อเดิมฟังเบิ้ลตัดกัน เอาเลย เอาเลย อีกรอบนึง อีกรอบนึง โอเค จะประมาณนี้นะฮะ โอเค รีวิวหน่อย รีแมป ดีแม็กยูโรสอง เบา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 โอ้ยแรงจัด ค่อยค่อย อืมเอาได้ไหมเอาก่อนหลังจูนเป็นไงถามหน่อย
ได้พี่ตึงเลย
ตึงเลยนะ ก่อนจูนเป็นไงก่อนจูน
วิ่งไม่ออกเลยพี่
อืดใช่ไหม
ครับผม
ล้อรอบเนาะ
ครับ
นี่ติดตีนเลย
ติดตีนเลย
โอเคครับ รถกับข้าวนะครับ อ่า สั่งซื้อก็ได้รถกับข้าว โอเค ขอบคุณนะครับ อ่ะ
ครับ
ครับครับ อ่า สนใจทักได้ครับ ดีเซลเบนซินรับทุกรุ่น สวัสดีครับ